สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง PoonPrai Channel
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง PoonPrai channel
Agent on assignment.
วันนี้เราได้ส่งสารท้าดวลไปหาคุณข้าวตังนะครับผม ซึ่งค่ะ โอเคครับ เราก็จะมาสองรุมหนึ่งข้าวตังนะวันนี้ ผมก็จะเล่นเป็นเจ้าตัวนี้แต่ยังบอกไม่ได้เดี๋ยว
ใช่ อ่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูรูปอ่ะทุกคนรู้แล้วใช่ไหมทุกคนอ่ะทุกคนรู้แล้วมั้ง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 
ใช่ แต่ปายเป็นข้อยกเว้น ปายเล่นตัวที่เคยเล่นได้
<laughs> ไม่ได้บอกกด
บัทุย นายดันเล่นเหมือนเขาอีก
<laughs> แต่ดู skin แล้วก็ดูโล่เท่ากันเป๊ะเลย แต่ skin ไม่เหมือนนะคะ
โอ้เขาตังนายเล่นตามเขาทำไมเนี่ย
จริงๆไปมี legend แต่ว่าแบบ ยังไม่ถนัดกับ legend อะ
และนายรู้ได้ไงว่าเขาจะเล่นตัวนี้
เออ เอาเงียบเงียบ
ถามจริง
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เอาจริงป้าถ้านายเล่นเอรันดอร์นายมีโอกาสชนะเขาเพราะมันเป็นตัวแก้ทาง
โอเค
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใช่และตอนนั้นนายก็แพ้เพราะมันมีปลาอยู่ด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้คือเน็ตค้างจัดบายไม่ต้องแย่ง
<laughs> คุณเอาโกเลมไปกิ้งก่า
คุณคุณไม่เอาฟาร์ม
Just one night?
แอนายนายลำ เป็นเหมือนกันนะ
I can't work like this.
สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลาย <laughs> สวัสดี
อยาก มาถึงต้นเกมคุณเข้าตางเขาก็หนีไป ผมก็เลยจัดดอกว่า
ไม่รอดหรอกพี่
ไหวเปล่าไป
โอ้ยทำไมกด skill ไม่ไป
แหลกดิ
กด skill ไม่ไป กดไม่ติด
My blade cuts deep.
ก็ดีแล้วที่ลง <laughs> ดีแล้วที่ลุง
ผมกลับไปเอาตอนนี้เรา
อะไรเหรอ
I am shadow.
โอเค ซื้อของได้หนึ่งอย่างแล้ว เยี่ยม โอ้ย ฟอร์เรน
นั่นไงมาแล้ว
อะไรมายังไม่ได้จองของอะไรเลย
อะไรอ่ะนายกดอะไรของนาย เพื่อ นายรำไม่เก่ง
It's over.
อ่าเดี๋ยวให้หนึ่งวี หนึ่งให้หนึ่งวีหนึ่งให้หนึ่งวีหนึ่งไม่ยุ่งก็ได้
Time to die.
ไม่ยุ่งก็ได้
เขาจะตายอยู่แล้วเนี่ย
First blood.
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
ได้ไงอ่ะ อ๋อ
ไม่เลือดน้อยไปแล้วโดนคีบ ค่ะ
I'm ready for you.
ตอนนี้คุณเข้าตามเขาได้เล่นตัวที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อนเขาจึงได้กดคอมโบมั่วทำให้ฝีมือ
ไม่โดนไม่โดน พี่กระตังไม่โดน ไม่โดน
การเล่นของเขาไม่ตกเลย
ไม่โดน
และเมื่อผมก็ยิงไม่โดนแหมเขาตามเขาซ้อมมาตั้งสองวันนะนายก็น่าจะเล่น
แค่สองวัน เออ พี่ก็ตามกว่าจะโดน
ก็เขาไม่เคยเล่นจริงไงเขาซ้อมจริงๆเขาไม่เคยเล่นจริงๆเพราะเขาดูแค่วิธีเล่นจาก YouTube นี่คือการเล่นจริงครั้งแรก
คือดูไปสองวันเหรอว่างี้
คือดูสองวัน
Death, you never see it coming.
เอาครับวาเลนติโน วาเลนติโนขึ้นไปตี
เอาเอาหนึ่งวิหนึ่งเลยตอนตอนนี้ไปอยู่ที่ป้อม ตอนนี้อยู่ที่ป้อม หนึ่งวิหนึ่งกันเลย
เอาละวาเลนติโนกับฐานเพื่อของของเก็บ
อ้าว อือหือกลับฐานได้ดีมาก
เดี๋ยวแล้วทำไมคีมันตีเขาแรง
I am a shadow.
เฮ้ยเดี๋ยวคีตีเขาเลือดเหลือกระติดเดียว
I am
อะไรฮะ
อะไรพี่ก็ตัง
An ally has been defeated.
ตั้งไม่เขา เลือดเต็มอ่ะ
You have defeated an enemy.
ใช่ โอเค
ไม่แล้วตัวนี้มันบางจัดโดนคีปนี่คือแบบ
เออ ตอนนั้นคือเลือดที่บนคือ
It's over. Time to die.
ไก่แซ่
ไกล แต่ว่ามันก็มีใกล้อยู่ลึก
I
ๆ ก็หนูอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว พี่ก็ไปสู้ที่ฟาร์มสิ
บ๊ายบายของเก็บทำอะไรฮะ
หนึ่งวีหนึ่งก็เลยอย่ามายุ่งกับไป
นี่จะทำอะไร
กิ้งก่าตีเลือด ไม่ลดเลย
Just one knife? I can't work like this.
ตอนนี้ น่าจะเดินวนทำไม โอ้ยโกเลมใจเย็นๆ easy อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยค้าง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 
An ally has been defeated.
ค้าง เอาค้างกด skill เลยไม่ได้เลยเอาเอาเอาแล้วตายได้ไงอ่ะ
ก็โดนพี่กระตังฆ่าไง
เอาก็ตะกี้ไม่เขากดไปเขากด skill แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหรอ
Death,
ฟ้า
you never see I'm ready for you.
บอลเลนนัวกับบัตเตอร์ไฟ
โอ๊ย หาฟอร์เรนไม่เจอ ไป
ผมจะเข้ามาช่วยจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่ไปเก็บป้อม ไปเก็บเลือดที่ป้อม
ตอนนี้เน็ตผมค้างจัด
ทำไมแรดเหรอ
I am a shadow.
ค่ะโอ้ยแย่งคิว
เงียบๆอยู่เฮ้ยจะไม่ได้เราต้องซื้ออะไรบ้างอะ
ฟอเรนสวัสดีสวัสดีฟอเรน
แป๊บหนึ่ง
It's over. Time to die.
อันนี้อันนี้หนึ่งศูนย์
ตึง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 
อ่ะเดี๋ยวให้หนึ่งวีหนึ่งให้หนึ่งวีหนึ่งให้หนึ่งวีหนึ่ง
ตึงตึง
พี่ก็ตั้งหนึ่งวีหนึ่งกับพี่ปัวสิ
โดนเปล่าวะ นั่นอะโดนว่าแล้ว
Just one night.
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนายออกอะไรมา แล้วทำไมตังนายเยอะขนาดนี้ทำไมตังเขาน้อยสุด
ไปซื้อไป ตอนนี้ไม่เหลือแล้วพี่ก็ตัง เออแต่ว่าหนูเยอะกว่านะ
โอ้ตังเขาน้อยเกิน
My blade cuts deep.
ไปไหนฟูเลน
ก็ตะกี้เขาตีมังกรแล้วปลายมาแย่งเขาอะ บายโอ น่ะแย่งโกเลมเขาอีก
I'm here for you.
โอ้ยแค่อย่าเพิ่งมาตอนนี้
โกเลมมา
An enemy has been
อะไรครับ
ไม่เป็นไรเราเราฟาร์มต่อเราฟาร์มต่อ
defeated.
โอ้ย
ไม่ได้
พี่ก็ตามทำไมตายง่ายจัง ไม่กี่วิตาย ไว้ ตอนนี้ฟาร์มฟาร์มตรง
Death,
กลางอย่างชิวๆ
you never see it coming.
เฮ้ยค้างอะไรอะ
ตอนนี้เราฟาร์มได้
กดวิ่งอะไรไม่ไปเลยอี
ก็อยู่นิ่งๆสิ
โอ้ค้าง แย่ชะมัดเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ฟอร์เรนเดี๋ยวให้หนึ่งวีหนึ่งกันพี่ก็ ตังไป
Your team has destroyed a tower.
I am a shadow.
โอ้โหฟาร์ม golem อย่าง easy วันนี้ฟาร์ม golem ได้ง่ายมาก
เข้ามาดิ
ให้เล่นให้เล่น เอาเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอ้ my god อ้าวตอนนี้เรากำลังฟาร์มข้างบนอย่าง
It's over.
ชิวๆ
อ้าวอีดอกไม่โดนทั้งคู่นี่แหละ
Time to die.
โกเลมเกิด
โดดเข้ามาใน ประเดี๋ยว
I am a blade.
มาดิมาดิมาดิไอ้มังกรใหญ่
An enemy has been defeated.
แบ่ easy
My blade cuts deep.
เย้ตอนนี้ไม่สองพันกว่าแล้ว
อาปายสงสารอย่าเพิ่งตก
คลิก easy ฟาร์ม
ใช่แล้ว ดาบแดงยังไงล่ะ
มาเริ่มเต้นรำกัน
เพื่อ
มาดิ อ่ะตายแล้วเหรอ
อ่ะ เชิญเคลียร์ก่อนเรา
อ่ะให้เคลียร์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 เรื่องตัง
เอาไปมานี่ไปมานี่
Death, you never see it coming.
กลับไปเอาเลย ไปฟัง
โอเค ตอนนี้ อ้าวฟอร์เรนอ้าวฟอร์เรนขึ้นมาดิทำไมอยู่มัวแต่อยู่ที่ป้อมโอ้ยตอนนี้ซื้อดาบเทพได้แล้วเยี่ยม
I am a shadow. I am
<laughs> Easy อะ ใช่ตอนนี้คือเราฆ่า เอส เค ได้ไงมาก
ไปตามมา ออกบ้านนายอ่ะ มันไม่มีฟอร์เรนที่เขาออกมา
คือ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 คิวมังกรใหญ่ได้ง่ายมากอะ มันตอนนี้ไปจะพาไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วอะเพราะว่า คือออกของครบแล้วอะแล้วคือชิวอะ
เหมือนกัน
ยังพี่คุณยังไม่ครบพี่คุณยังไม่ครบ
ก็แช่แข็งเข้าปากเลย แอบพุ่งมาใช่ไหมน่าจะได้ ใครกลัวป้อมใครกลัวป้อมไม่กลัวป้อมเว้
It's over.
ย
Time to die.
ออกมาด่วนด่วนพี่บุญ
ไม่น่ะ แอบเขาตาเขาออกดาบแดงสองดาบนะ
ไว้ใจแล้ว
เขาออกดาบแดงสองอันหวังว่า
มาสู้กับฉันเลยเปิดตัวเปิดตัวบัตเตอร์ไฟ
My blade cuts deep.
<laughs> อีกสิบวินะบ๊ายบาย
ลุยแล้วนะ
เย้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตอนนี้ผมเหลือแบตสองเปอร์เซ็นต์นะครับท่านผู้ชม
เยี่ยม โอเคโอ้ยเป็น เอ็ม วี พี เหรอแย่ง เอ็ม วี พี ฉัน โอ้โหดูตายตายสี่เลยเหรอ แต่ว่าพี่บุญแย่งคิวไง โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่า